<laughs> ฮะ ปาติโท คือปวดจะเศร้าแท้เดี๋ยวท่านได้ออกอยู่ ไอ้เสี่ยงเขาก็มา ปาดเขาเจ้าหยาดยังกันบักทั่วบักทั่ว บักทั่วพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับมื้อนี้ตลาดเช้าวันอาทิตย์ ปวดโผล่คักเนี่ย เขาเจ้าหยาดบักทั่วกัน
อีจอยไปหา สามสิบจ้าตัวใหญ่
ใหญ่แล้วก็ได้บักทั่วคือกัน บรรยากาศยามมื้อเช้าครับคึกคักขนาดเลย
ตลาดวันอาทิตย์ค่ะ
ฟ้าวอย่างนี้มื้อนี้สิฟ้าวไปทำการที่กันนี่มื้อนี้ <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยบ่เหลือดอกนี่ กระปูขุด เอ้ามีแนวแปลกๆมาบาดนี้
เอามองแฟน
ฮับคนกรุงเทพบ่นี่ บักม่วงแผ่น
ถุงละซาวละซาว
เศร้าบาทเศร้าบาท ทั้งคุณก็เศร้าเอาเศร้าเอาคือกันจะเป็นหยังแน่ล่ะหั่น <laughs> บักฮงบักหอย อุ้ยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ไม่หยังได้หยังมานี่
มีแต่ผักกระเดาค่ะมันหมดแล้ว
เจ้าต้อง เจ้าต้องเอากุ้งมานำเด้อ
เดี๋ยวเอามาอยู่เขาจะเอาแล้ว
นั่นนี่ล่ะ
มันเบิดเศร้าบาทเนาะเขาเจ้าหยาดตีกันเอา
โอ้ย
มันบ่ร้ายเท่าผักกระเดา
เบิดแล้วว่าสัน
เบิดแล้วเขาเจ้าหยาดกัน
ผมมันซ่อนเพิ่นซื้อเครื่องซื้อของยามเช้าครับ อาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลบ้านเฮา หลายอหลีอรอแต่ปานนั้นยังบ่พอกันอยู่แล้วว่าเบิ่งผักกระเดาเรากุ้งเราเบิดล่ะ มันยังบ่นี่มันข้าวกำบ่ มันอ้อ
ก็นั่นเพิ่มตัวนี้มันเขากัน
โอ้มันเพิ่ม มันเพิ่มกับมันข้าวกำ
หัวจังไหนล่ะเนี่ยนี่ หัวใหญ่ห้าสิบ
หันโคโลมาทางนี้บาดนี้มักยังนี่บ่นี่หมากปาล์ม
เดี๋ยวเขาเจ้าขัวแม่นบ่
หัวอยู่แต่ว่ามันเป็นหอยหยังแม่
หอยเชอรี่
เซอรี่เซอรี่เซอรี่เขาง่าย
เชอรี่ขัวเชอรี่เขาไง
หอยเซอรี่เขาง่ายแบบนี้คันแบบว่าถ้าเอาไปทางกว้างทางไกลนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนี่
อ้วนด้วยนี่เนาะ
มันอยู่ได้สบายนะยามนี้มันเป็น
หอมกระเทียม
มันเข้าง่ายครับ
มันจะต้มซ้ำใดมันขมบ่ฮื้อซ้ำพอดี
กำลังขนกำลังสาเอาแม่ค้าเฮาก็มา มาจน
เอาแต่บักหอยหัก
ไปเลาะล่ะ
ได้บักหอย
เต็มคาราเบล เต็มกูซอย ซอยหน้าซอยหลังมื้อนี้จักสิซอยไปทางใดล่ะแม่เต็มเบิดทั้งพุ่น หาบ่ลงอยู่ก็มี
มาซื้อมาซื้อบานนี้
แม่ค้าพร้อมมาเด้อลูกค้าพร้อมแล้วบ่ บักหอกบักฮุง
นี่ก็พนาอยู่นี่
มีฮอดก้านบัวหยังเกาะเพิ่นเอิ้นบ่แม่น ก้านเออฟักบัว
สายบัว เป็นสายบัว
สายบัวผมก็ได้ เช้าๆครับวันนี้พาเลาะเบิ่งก่อนลูกค้ามาเลยแม่ค้ากำลังเตรียมเครื่องเตรียมของแดดทันได้ออกอยู่ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆนี่แหละ
ไม่รู้เหรอ
บู๊ยดอกผัก สิบห้าบาท หัวละบ่เอื้อย มันออกหลายแล้วถือกบัดนี้พี่น้อง ส่วนมื้อนึงหันซ้ำนี่สิเศร้าหา
แม่น
โอ้ผัก ผักนางอังเนี่ย
เขียดหกสิบบาทค่ะเขียดหน่อย
เขียนหน่อยให้เกียรติใส่ <laughs> เกียรติใส่บ่ โอ้ยไม่ลองคือดูเถอะเนาะ
ไม่ลองไปหาเอาขึ้นนี่เด้อ
ไปหายามมื้อคืน แข้งหน้าแข้งหลัง <laughs> ตัวคนไปหาอยู่หมดเลย เขียดเอาไปหมก หอยหอยงุ่ม เศร้าบาทตอนนี้เนาะบักหอย ว่าหัน ผมเห็นเพิ่นได้กุ้งมาอยู่เพิ่นว่าเบิดล่ะเพิ่นว่า
ที่สุดก็คงบรรยากาศกับปีไก่ปีไก่
มะขามมีเมียคือถุงใหญ่ถุงเท่าใด
วัดสหาดู
เศร้าห้าบาท
ปีไก่นี่
เศร้าห้าบาทแล้ววะ
นี่ดอก
ขายดิบขายดีขนาดแม่ค้าแม่ค้าหั่นได้มาเด้อแม่ค้ามาสวยๆ ลูกค้าก็เริ่มย่างจักหน่อยหนึ่งแล้วมื้อนี้หมอกลงครับอุณหภูมิประมาณยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบองศา โอ้มักหงเนาะ เพิ่นเอาไปตำบ่นี่แนวนี่ ปวด บ่ว่าจักเทื่อบักหงเราเป็นอยู่เรื่อยๆ
เบิดจังใดหดน้ำไว้มันก็ขึ้นอีก
<laughs> บ่ หน่วยละห้าหน่วยละสิบ
สิให้เบิด สินค้า
<laughs> มีสุอย่างสุแนวหั่นล่ะอาหารหิมหัวหิมสวน
มาสวย มันบ่แม่นมีซ้ำนี่ มันมีหลายกว่านี้
แม่นซะบ่ สวยจังได๋ก็หกโมง ปาดแต่เช้าแต่เสียอีหลี ซ้ำนี่ยังว่าสวยอยู่
สวยแล้วเนาะ คือเบิ่งพวกขายจนเบิดแล้วมึงแน่แม่
ปาดก็โพดแต่เช้าแต่เสียโพดผู้ อย่าบอกได้ว่าเบิดเลยครับทั้งหมดนี่
เอาจักกะปูจักกุ้งจักกบจักเขียด
บ่ กุ้งก็เบิดแล้ว
แม่น
ปาด
ก็เบิดแล้วกะปูห้าหกร้อยเงินน่ะ
กระปูเบิดแล้ว กุ้งก็เบิดแล้ว ปวดโพดเท้แม่ค่ะ เอาเอาหมานหมานครับหมานมีแต่ผู้มันหมาน นี่เขาก็มาบ่นี่ อันนี้แห้งสวยค่ะคนสวย
ว่าย่างอยู่ว่าท่านเบิดก็เสื้อไม่ใหม่ไว้ก็ขายคนมัน
โอ้ย หอยพี่น้องหอย หน่วยตึงๆเลย
พักแล้วก็
ซองละสามบาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเราแซ่บแซ่บเด้อนี่ เขาจะหุ่มยังกันทางนะ ข้าวโพดคือกัน อู้ยังไอทวนทวนอยู่ เป็นไอหมอคือไอข้าวโพดเนาะหันไอข้าวโพดอ่าจังหอนๆอยู่ <laughs> เอาลูกต้มแต่เดือกพุ่น นี่แหละยังยางยังยางครับ ข้าวโพด มัดละสาว โอ้ทางนี้มันได้แมงกีซ้อนบาดนี้ แมงกีซ้อน หอยขัว หอยขัวหอยเขาง่ายอะละบ้านเฮาเขาเจ้าบ่ฮู้จักหอยขัว
ปีจ้ากับ
หอยเขาง่ายบักทั่วปี ต้มบักหอยตำบักทั่วเนี่ยมันคั่วกันตัวนี่
กันนี่น่ะ
เข้ากันอย่างขนาดละนี่
กันเข้ากัน
อุ้ยทางนี้กำลังเร่งผลิตอยู่ เขาไหม้พี่น้องเขาไหม้ ฮ้อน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 
แจ่วบองกับมีเด้อ
นี่สุยางสุแนว มีเบิดสุมก อาหารอีสานอาหารฝรั่ง อยู่น้ำกันนี่ <laughs> พารอเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยครับขนาดว่าผมมาแต่เช้าเลยพี่น้อง ยังบ่ทันผู้เฒ่าหรือผู้เฒ่ารอดแต่เช้าแห้งเนี่ย วันนั้นมุติล่ะ แดดท่านได้ออกอยู่ แต่เช้าแต่เสียอีหลีเด้ นี่แห้งมาแต่เช้าแห้งลูกเผาแต่เดือกฝุ่นบังข้าวหลามนี่
ขามขัดใส่เผือกนะจ๊ะเด้อ
ใส่เผือกบังบักใหญ่หนึ่งอุ้ยให้ผมเบิ่งได้เด้อจักอันเด้อ มาเอาเด้อไผสิเอาพุ่นน่ะป๊าด
ใส่เผือกแซ่บ
แบกใส่บาเลาะตลาดซะบ่ บังละสี่สิบบังละสามสิบบังบักใหญ่หนึ่ง
หมูเพิ่งค่ะขายบนรถจักบาทขายดีบ่ดอกเพิ่นอีจูงว่าหันแห้งเอามาเศร้า มันแก้ว
นี่ไงเราไปล่ะนี่เด้กระปู
มามามาเอากับ
ทั้งพุ่นเขาเจ้าเมาบ่ละหั่น
เออของเขาเจ้ามาเอา
ป๊าดแล้ววะ
เขาเจ้าบ่เห็นได้เขาเจ้าบ่
อัน หลายทรงหลายซอย อะไรสิเข้าซอยใด <laughs> แม่ค้ากับเฮาก็มาก็มีครับสวยๆ แต่ว่าคน คนมาซื้อนี่มาแต่เช้าอีหลี เผาเนี่ยเนาะหัวใหญ่ๆ เอามาเอาพี่น้องบัดนี้พร้อมเลยเด้อแม่ค้า ปลูกเองขายเองงามๆเลย
เองขายเองค่ะ
เราอยู่รอมาแต่เช้าคน
โอ้ยสองสองปีรับ
สองวีอาร์บ่แม่
แม่นค่ะ คนกินนี้มันเอาลง
ปาดผักบัวหยังคือ
เลยเลยเลยค่ะเลยเลยเลย
ลำโอ้บัวเลย เลยไปเลยไปเลย
เลยพริกกระสิบบาท
บัวเลย <laughs> พริกหยังอยู่นี่พริกโพดบ่พ่อ พริกบ้านพริกลาวพริก
อีแม่เฮาข่อยคือบ่มีแท้
เอาข่อยสิมาเวเจ้าน่ะข่อยมาซื้อเอาไว้นี่ก้นผักกาดนะ
ซื้อผักซื้อหญ้า ซื้อไปปลูกซื้อไปกิน <laughs> เลาะไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศแบบเรียลไทม์นี่แหละไทบ้านเฮาก็ได้ คือสิฮอดบ้านฮอด เฮือนแล้วล่ะเนาะพี่น้องเดินทางก็ได้ครับ หาซื้อเครื่องซื้อของมาฮอดบ้านก็คิดอยากแล้วดอกหยังก็ได้ แนวมันเคยอยากเคยกิน โอ้ทิบข้าวงาม สวยๆ ปลาไห่ปลาหน้าปลาหนอง ปลาสูบสะ สมผักแนวแซ่บ
งามคือหยังนี่งาม
ปลา ว่าแม่นนางงาม เหลืองอุ้ยหุยอยู่ตัวนะ โลเท่าใดล่ะเท่าพ่อ โลจักบาทปลาดุก ร้อยสี่สิบ
ร้อยเก้าจ้ะมีสองราคาค่ะ
ขายซ้ำเก่าเรา
ยี่สิบสี่
ปีใหม่ปีเก่าเราก็ขายซ้ำเก่า
สองขีดจักบาท หกบาทเอาสิบบาท
โอ้ยเขาจะซื้อไปเฮ็ดแท้ ตัวนี้มันนอนหลับโอ้ยบ่คอไหม หลายขนาดเลยปลา ปูปลาหน้าน้ำบ้านเฮา
บ่พอร้อยเก้าค่ะบ่พอร้อยเดียว
เอื้อยข่อยคือมันดีแต่อยู่เสานี่แท้เจ้า
อ้าวเฮ็ดจังได๋สัตว์เราเรามักให้ก่อเสา
<laughs>
พูดผู้เพิ่นแต่งไว้ให้
บ่
เออ
นั่งข้างเสาก็บ่ข้างอยู่กลางเสาโลด
แปดสิบบาทพอ
อ้าวอีแม่เราเลาะมาฮอดนี่แล้ววันนี้
เอาเท่าไหร่คะ
อันอันนั้นพูดลูกที่เอาบักอันนี้ไปส่งเขา
โอ้เอามาส่งจังสิไปประจำการ
แม่
<laughs> แม่เจ้าก็เฮ็ดเป็นแต่หนาวแท้ เจ้าหนาวบ่ บ่ โอ้ย ผู้นั้นแฮงกำลังพุ่นเห็นอยู่บ่เราถือหยังหัน <laughs> บ่หนาวอยู่ ในใจอยากได้สองแล้ววะ น้องสลามาตัวมื้อนี้ มาปีใหม่วะล่ะ
บ่งามเด้อมื้อนี้
ป๊าดเหลื่อมแดดกระดอ
หยุดปีใหม่ค่ะ
หยุดปีใหม่
เรียนวันที่ห้า
บ่เห็นจักเถื่อ
โอ้ยน้อง
ปีใดแล้ว
ปีสองค่ะ
ฮะ
ปีสอง
แม่นสิบ่ อ้ายว่ามันสิจบเหรอ
โอ้ย
<laughs> ผู้เรียนนี่มันบ่แห้งอะเด้ติ ผู้เรียนนี่บ่แห้งอะติ เอาสู้ๆสู้ๆเดี๋ยวก็จบ เบิ่งสนุอีพ่อกันนะ พอยังหาบ่าวใส่เจ้าบ่ได้อยู่พ่อ เอาไปแกงโซ่นี่ว่างานบ่าวเขาเจ้านี่วันที่ สองที่สามนี่ ซ้ำเก่าบ่สี่สิบบ่พ่อ สี่สิบก็สามสิบ อ่าสนุบ่าวเหรอ มุ้ยบ่าวก็ไปแกงเหรียญนั่นนี่ นั่นเล่งใส่สนุบ่าวล่ะ <laughs> คือเดี๋ยวรอแล้วไหมค่ะ เฮ้อตั้งนาน มาสาวๆไหมค่ะกำลังเขียนคิวอยู่
แม่นครับผม บ่มาเช้าก็บ่ได้เด้อ
เนาะ โอ้ยายแหม่มแล้วกำลังเทเขียดเขียดคือกบ
กบจ้ากบ
เอากบบ่ ว่ามันเขียด
ไม่ไม่ มันตัวน้อย
มื้อนี้เต็มคาราเบลเลยแม่ค่ะ ปูนสุดเล่งพุ่น หลายขนาดจังว่ามื้อนี้ จักเขาเจ้ามาแต่ไสเนี่ย เพิ่นม่วน หาอยู่หากินพี่น้องนี่แหละวิถีตลาดนัด วิถีชาวบ้าน หารอกินข้าวปุ้นนี่บ่ หนาวหนาวจนควันออกปาก ไปทางไหนพ่อ ผู้หลายทั้งคนก็ได้ปูปลาหน้าน้ำอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาอาหารอีสานครับหลังจาก เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำย่ามย่ามจังสี่นะคนว่าย่ามแล้งอะไรพี่น้องย่ามแล้งย่ามหนาวหลายแหน่ก็สิเป็นกระปงกระปูหอยขัว บักหอยย่ามนี่บ่ได้งมในน้ำเด้เขาจะไปหาเอาน้ำให้หน้า ไปขัวไปควยเอา ส่วนพุ่นทั้งหลายส่วนเนื้อ พุ่นนะ ผู้ได้มากก็ถือกระหิวเมื่อ โอ้ปลานิ่น บ่มีเด้อบ่ตลาดมีแต่น้ำเจ้าเด้ เฮาก็เห็น หน่วยจักบาทบางฮุงนี่
หน่วยละสิบบาท
สิบบาท ฮอลแลนด์บ่
บ่บ่แม่นฮอแดนแต่มันสอด
แม่นอยู่บ่ โอ้
ฮอแลน
พันธุ์ผสม พี่เด้อทั้งพี่เด้อมีฮอดหมากมีฮอด มีฮอดดอกมีฮอดหมากเด้อบักสังเด้อพี่น้องดอกสังทั้งพี่ละ สมปะน้อยสมปะจอมกำลังปรุงครับเจ้าคือได้มาหลายเถอะมื้อนี้
หลายแล้วมื้อนี้ไงวะ
เอิดบ่แม่นหาแต่หัวค่ำจังฮอดสอดแจ้งบ่เนาะ
หาตั้งแต่ สอง
บอก บอกเล่าอัน สูบดอกสังมาอยู่แล้วว่าแต่คืนเอากันยากพอแห้งแล้ววะ เท่าก็มี มาเลือกเอาเด้อปลาแดกพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเจ้าบองบ่เอาไปจ้ำ มือ หอมขนาดปลาแดกเหรอ โลเท่าใดก็ ฮะ แปดสิบบาท โลละแปดสิบบาทหอมๆเลย มื้อนี้เลาะเบิ่งให้ทั่วเด้อพี่น้องมีเบิดซุแนวเลย พุ่นละโอ้มื้อนี้แม่ข่อยได้มาหลายขนาด ทั้งพุ่นเขาจะเมากันล่ะกระปูหั่น เบิดแล้วบ่มีขายแล้วเขาจะสิมาเอาทั้งพี่เด้อบัดนี้เด้อ พูนโฮมขามพุ่น โฮมขามแม่ค้าจนกู้สาดเมื่อ ปวดโพ่ผมว่าจะมันมาแต่เช้า ผู้ซื้อก็ได้ ข้าวโพดข้าวเหนียว
ตัวจริงตัวจริงของแท้
ตัวตัวเป็นเป็น
ตัวเป็นเป็นตัวสดสด
<laughs> บักม่วงโลเท่าไหร่ฮะ โลละห้าสิบ ปีนี้บักม่วงเขมิ้นบ่เข้ามาแพงแพง
อาหารก็จะยังบูปลาอ่อยมาได้จังเลยมาหอด
บ่ เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ย เขาเจ้าได้แต่สนุมาว่างั้นเห็นเบาใส่บ่ มีแต่สนุไหม เห็นเบาบ่ตลาดตลาดตลาดเฮามีเบาขายบ่เนาะ
มีทับอ้ายแล้วนี่
เบานี่บ่เบา
แล้วเบาสดสด
หารอหยอกแต่ผู้สาวเจ้าเนี่ยโอ้ย มื้อนี้เราบ่ได้หนูเราได้แต่หมู หมูป่าโลละสองร้อยซาว ปลารสนี่แหละราคาตามนี้เลย หอยเดือตัวใหญ่ตัวน้อยบ่เอื้อย
ตัวตัวใหญ่สองเศร้าตัวหน่อยสองร้อย
ซื้อไป ซื้อไปจี้ซื่อๆก็แซ่บ
เสียบแล้วเนาะมันของแสบ
อันนั้นแม่นหยัง
ส้มปลาหน่อยจ้า
ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยส้มปลาจอม คนหลายหลาย
อยู่ไสคนหลายอย่างน่ะ
เดี๋ยวนี้ล่ะ <laughs> เราออนซ่อนคนเด้อนี่ โอ้ย
หลายอีหลี
หลายอย่างแล้ว
แต่ว่า
เจ้าเนี่ยไปเบิ่งทั้งพมมะขามแม่ค้าเมื่อเบิ่เลย เจ้าเมา อยากเมื่อแหละ อยู่ซะก่อนอยู่เป็นหมู่กันก่อน
เอาทำไมเพิ่นถือ
เบิดเขาก็ไปเอามาใหม่แหละเว้ย
เพิ่นถือเหมาเบิดแล้วว่าซั่นเลยมีโมเมนต์นั่นเด้ซั่นน่ะ
อีหลีเขาเจ้าเมากับปู
แม่นอยู่
กับปูหน้าไหม ที่มันซื้อเมื่อครั้งไว้ละคือ
กินมาดอง
คนกรุงเทพมาพออาหารบ้านเฮาก็รู้สะดวกแต่คืออยากกินตั้งแต่ อยู่กรุงเทพพุ่นล่ะคือว่า เฮ็ดบงเฮ็ดบด หลายอยู่เด้ออาหารการกินก็ได้ครับซอยทั้งนี้ ซอยกลางมันจะมีอยู่สามซอยหั่นล่ะ มาแล้วมาแล้วยุบเอาโลดบ่มีการสั่งการตวง ยุบอย่างเดียวยุบใหญ่ๆยุบใหญ่ๆบักพริกบ้านเฮาบักหอยบ้านเฮามีแต่แนวบ้านๆตัวนี้ ผักติ้วเอาไปแกงใส่เขียดเนาะแม่นบ่แม่
เหยียดใส่ ปลาคอใหญ่
ใส่เขียดใส่ปลาคอใหญ่ โอ้ยมีแต่แนวคักๆ คนสวยเบื่อเจ้ามื้อนี้ เจ้าเป็นคนสวยบ่มื้อนี้ เอาก็มา เจ้าเก่าเจ้าประจำ ปิ่งไก่บ้านครับผู้ใดฝ่าวก็มาเฝ้าเอา เบิ่งดูล่ะโอ้ยังอยู่ อย่าได้มาเฝ้าเอาแล้วมาเฝ้าพริกเอาเนี่ย กลัวมันสิสุก เราค่อยๆย่างขึ้น เนี่ยก็เฮาก็มาบ่อีแม่ข่อยเฮาก็ยาย ปาดคนเริ่มมาแล้วเด้อบัดนี้ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงค่อนๆสิไปทั้งหกโมงครึ่งแล้วล่ะพี่น้องใกล้สิเจ็ดโมง คนเริ่มเลาะ หานอาหารปลาหันได้มาอยู่ แล้วมาสวยห่านแม่น้อมบ้าน พุ่นละทั้งสามพันบวกโป่งเป่า เมื่อนี้แห้งหลายบักขามหวานเรา เมื่อนี้แห้งขึ้นได้หลาย บุ้ย บุญบ้านเฮามื้อนี้ เขียดน้อยเฮ้ยเขียดหมูอีแม่ เขียดหมู ซื้อไปปิ้งก็ตำบักทั่ว เฮาก็ฮอดหนีแม่ข่อย <laughs>
นี่เอามาส่งเขาเจ้า
กว่าสิรอส่งพอดีเบิดก่อนสิได้ไปบุยขายพุ่น คนหลายแห่งครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี
กบค่ะกบ ถุงละหกสิบบาทกบบ้านเฮาเขาใส่สุ่ม
มันตัวน้อยเนาะ
มันตัวหน่อย
ตัวน้อยตัวจ่อย
ตัวจอยคนกบบ้านเฮา
อันบ่มีอาหารอะไรได้ยามนี่ เราอ่อนสอนคนก่อน
ถ่ายแม่ค้าหรือจะถ่ายปลา
ว่างแล้วบ่
ว่างแล้วจ้า
จะกูไทยคือผู้ขายแต่ที โอ้ยบางคันคนหุ่มเต็มเทียบเลย ปลาน้ำโขงพี่น้อง
แมนค่ะ
คือบ่กลางห่ม
กลางผมว่ามีขา
อันนั้นไปยังปลาย้อน
อันนี้ปลาโคบ
เอาประคบซะบ่นี่
แมนค่ะปลาโคบหน่อยปลาโคบลงจีบเพิ่น
จิบ
แมนปลาโคบลงจีบ
มาลงจิบแล้ววะ อ่า แม่ค้าออล่ะ
ปลาหลายแหก
เบิ่งแม่น้อมก่อนนะเป็นแนวใดเราได้หายใจอยู่บ่มื้อนี้
มามา
<laughs> เป็นแนวจังได
ได้หายใจอยู่ค่ะยังหายใจอยู่
บ่ได้ทายน้ำหมูเนาะเฮาก็มา
จ้า
กล้วยครับกล้วยหอยคงหอยขัว หอยถุงหอยขัว มีเบิดซุแนว เข้ามาสวยๆเข้ามาเสาคนหุ่มเต็มเลย ท่านนี่เป็นจังได
โอ้ยมานอยู่ค่ะ
เนี่ยเขามาบ่เห็นหยังกันยังวะ
แม่เนี่ยของมาบ่เห็นหยังเลย
คนหลาย
บ่เห็นหอนแม่ค่ะคนหลาย
เห็นหอนไหมค่ะ